มันอะไม่ให้เราจับหัวใช่ไหมเออ เก่งเก่งนะครับ แต่ บางครั้งโดนจับหัวบางครั้งมันก็ออกอาการก็ไม่ออกอาการบ้างทุกคน เออเนาะ บางครั้งเนาะทุกคนอย่างขวานะมันเป็นคนอย่างนั้นแหละจับหัวได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวก็ออกอาการเดี๋ยวก็ไม่ออกอาการบ้างนะ โอ้โหอาการนี่เต็มไปหมดเลยขวัญเอ้ย อ๋อโอ้ยขวัญเอ้ยอย่างนี้ต้องนะครับน่าจะหัวทีใดชอบจะเป็นแบบทุกทีทุกคนนะครับบางครั้งมันก็ออกอาการบ้างบางครั้งไม่ออกอาการบ้าง บางครั้งบอกว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไร มันก็ไม่จับก็ไม่ต้องปกติก็สั่งไว้แต่เวลามันทำคอนเทนต์เสร็จแล้วบางครั้งมันก็ไม่จับ บางครั้งจับไปมันก็ออกอาการเออ ขวัญนอกอาการทำไม แต่หัวแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ ฮะ จะถามดิทำไมจับหัวไม่ได้เลย เนี่ยถามเลย เดี๋ยวถ้าตัวอย่างก็คือ เวลาจะถ่าย TikTok เงี้ย จับหัวมันไม่จับ มันสั่งเราแต่เราไม่ถ่ายเสร็จแล้วบางครั้งมันก็ไม่จับ จับไปก็ออกอาการ บางครั้งจับให้เดียวออกอาการออกหาแม่มึงเหรอออกอาการอ่ะขวัญเอ้ย ขวัญเนาะ ออกอาการทำไมบางครั้ง เวลานั้นเวลานู่น บางครั้งอารมณ์ดีหน่อยมันก็หยอกเล่นหยอกอะไร แต่เวลาที่อารมณ์มันฉุนเฉียวมาเล่นเกมอะไรใช่ไหม เล่นเกมทีใด ก็เอาแต่เรื่อง เกมเอาเรื่องอะไรมาด่า พอเล่นเกมไม่ได้หนำใจหรือเกมมันเป็นอะไรมา ก็ไปด่ามือถือ ด่าทำอะไร ด่าเพื่ออะไร อยากรู้ เราไม่ตะโกนก็ดีแล้วเข้าไหนได้ตะโกนแหกปากเสียงดัง วันนั้นแหละที่ ใกล้ตายแล้วแต่ว่า ตีขวานมันใกล้ตายแล้ว ทำอะไรกับเราเยอะไงถ้าแบบเราไม่ตะโกนด่าแหกปากโคตรเสียงดัง เตือนไว้เลยไม่ใช่นะทุกคน ทุกคนในขวัญอ่ะ ทำอะไรก็ไม่ขัดจังหวะหน่อยบางครั้งมันก็ออกอาการ เออ เราจะหัวเหมือนกัน จับเต็มมือ มันก็ออกจับแค่นิดเดียว บางครั้งออกมันไม่ออกบ้าง เออ เมื่อกี้ อินเตอร์เขาจับแค่นิดเดียว เออมันออกอาการ ออกหาแม่งเหรออาการอ่ะ อาการพ่อ คนอย่างนั้นอ่ะ ถ้าไม่ด่าก็ไม่หยุด ใช่ไหมแต่มันได้แค่ชิดเดียว พอมัน พอ มันผ่านไปสักครู่หนึ่งมันก็กลับมาเป็นคนอารมณ์เดิมๆเวลาเล่นเกมอะไรก็กลับมาเป็นคนเดิม เตือนไว้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นไร เพราะเราอาจจะเผลอแปะเพราะว่าเผลออาจจะลงเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ไม่คลิปในคลิปถ้าเห็นหน้าปกหรือตัวคลิปวิดีโอเป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นไร คนมันถ้าไม่ด่าก็ไม่หยุด แต่ด่าแล้วด่าเล่าก็ไม่หยุด คนตรงนั้นน่ะ ด่าเท่าไหร่ก็ไม่หยุด เสียงดังเท่าไหร่ดังเสียงดังเท่าไหร่ก็ไม่ไม่หยุด ของมันต้อง ให้มีแต่คำว่าว ถ้าเห็นอีกนะ เดี๋ยวจะ ให้เอนเดอร์เขาจัดการเลย เออเอนเดอร์ไม่เป็นไรนะ หมอการใส่เอนเดอร์ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอนเดอร์มาอยู่กับเรา เดี๋ยวเวลาเราด่าเดี๋ยวช่วยมันด่าด้วย มา เสียงอะไรวะ เออดูเวลามันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามันไม่ทำหยุดถ้ามัน ตั้งใจทำมันก็ตั้งใจมันก็เสร็จไปแล้ว นะครับ แต่เนี้ยมันไม่ตั้งใจไงเช่นเวลามันมีการบ้านมามันก็ มันก็ไม่รีบทำมันก็ดูแต่มือถือ ดูแต่มือถืออาบน้ำเนี่ยเห็นบ่อยแล้วต้องมานั่งถ่ายในห้องนี้ทุกวัน เหมือนกันเอามือถือเข้าไปเล่นเหมือนกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็นะคะทุกคนนะครับคุณภาพวิดีโออยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ พี นะครับ ใครอยากดูภาพชัดก็ไม่สามารถปรับได้เนื่องจากว่าคุณภาพสามารถสูงสุดได้ สองร้อยสี่สิบ พี โอเคนะครับขอกราบทุกคนที่ เราได้ทำอะไรไปนะครับ ตอนนี้มือถือเราร้อนแต่อุณหภูมิติดลบ เจ็ดจุดสี่ ถือว่าหนาวมากๆแล้ว ข้างนอกนี่หนาวแล้วนะครับขอบคุณครับ